หมาตัดหน้าหมาตัดหน้ารถนะครับหมาตัดหน้ารถมอไซค์นะครับ อยู่ระหว่างบ้านอ่าโศกแจ้งไปหลุมปูนนะครับ ลงท่าไหนครับเนี่ย ลงท่าไหน
มาครับลงลงขวาไถมาเล่นแล้วก็ทับหมามาน้ำ
แต่
ทับหมา
ลากลากไก่ปะมาจะไก่ปะ
ตั้งแต่มอจักรยาน
โอ้ร้อยขวดนั่นปะ
เออใส่ร้อยขูดหมดแล้วครับ
บาดดีใส่หมวกกันน็อกมาเนาะ
รออยู่นี่เหรอเดี๋ยวรถกู้ชีพมา
โอ้แตกเลยนะขูดมาแต่คนนะจะมาอย่าง
โอ้มาหนามาหนาหนูนี่
แต่ จำผมได้ปะเนี่ยจำผมได้ปะ
เป็นไง
ยูเนี่ยนจำได้ปะยูเนี่ยนนั่นลูกพ่อร้องแม่ตุ๋ยอะจำได้ไหม
โอ้เดี๋ยวคนกันเท่า
ผมว่ามานั่งเรียนบ่ผมเลยเลยไปเอาไม่นั่งเรียนนี่อย่างคือไปนั่งกลางทางถนนสั้นกลับไปเบิ้งกันหน้าจากน้อยจากเขาก็น่าสนุก
โอ้เห็นแล่นรถมาแล้วกลับมาอยู่นะ
แมน ครับอ่ะเหตุเกิดอยู่ระหว่างบ้านเอ่อหลุมปูนนะครับ จะเข้าบ้านหลุมปูนนะครับ หมาตัดหน้ารถ ก็เลยพลาดเสียหลักล้มนะครับ พูดมาตั้งแต่ไกลตั้งแต่ประมาณสิบเมตรได้นะครับแม่นปะได้สิบเมตรเนาะ
ได้อยู่
โอ้ถ้าบ่มีหมวกกันน็อกใน safety เนี่ยอันตรายเนี่ยน็อกพื้นเนี่ย
ก็ได้อยู่สิสิเอามีดมา
อืม
เกี่ยวกับหมา
อ่า
ผมก็หักกลับ มันก็กลับมา
โอ
นำมัน้เลยแต่ใจมันเลี้ยวมาขนาดนี้ก็เหยียบมันลง
ต้องสนต้องสนถ้าเอาหัก ถ้าเอาหักหนีเนี่ย มันนี่พลาด มันนี่เก็บหลายก็คักก็เก่าตัดสินใจให้แน่วแน่กำแฮนดีๆ
ผมกำสุดสองข้าง
อย่าพยายามพยายามอย่าเอาหัวลงนั่นแหละ
ลง
ต้อง
คักเกินแล้ว
ต้องมีสติอะต้องสนหมานะถ้าหักหลบยังเก็บหลายนะยังเก็บหลายถ้าหักหลบอะ
โอ้ยสิลงรถต้องไปเฮ็ดงานอีก
ถ้ามันก็ชั้นชิดแล้วนะ
อ๋อ
ไปไสเนี่ยไปอีไปทางใดไป
ไปเปิดบัญชีครับอีไปเฮ็ดงาน
แต่เฮ็ดงานอยู่ไส
แค่นอน
แขนนอนแต่อ๋อบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้ลาลาเอาลาเอาลาป่วยลาเจ็บเอามื้อนี้
ครับสงสัยได้เห็นเปิดแล้วล่ะ ต่อไป
มีใบรับรองแพทย์แล้วบ่ต้องไปดอกเลิกบ่ดีแล้วเนี่ยเธอบอกญาติยังเนี่ย
ผมบอกว่าแยกกำลัง
เธอบอกญาติแล้วติอยู่บ้านหันบ่ครับเนี่ย
ครับ
บ้านหันอืมคุ้มใดทางใด
อยู่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งฟาดเคราะห์เฮาบ่เป็นหลาย แต่
เป็น
เก็บขานี่ต้องเคลื่อนบ่ได้ต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว จับยกบ่ได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ไอ้ยกได้อยู่แต่เจ็บหมองนิ้วโป้นิ้วโป้แตก
แต่
เพราะว่าไอ้เนี่ยไอ้พักข้าวมันทับ
แต่
พักข้าวมันทับเราลากลงมาเราตอนเนี้ย
อืม เฮาเรียนเร็วบ่ได้ประมาณ ความเร็วประมาณเท่าใด
ตอนแรกตอนหลุดหลุดโค้งมาประมาณผมมาร้อยนึงแล้วตอนเนี้ยเราผมเห็นหมาผมเบรกเพราะว่ามันมีรถสวนพอดีแล้วผมเบรกเหลืออยู่หกสิบนี่แหละแล้วหมา
แต่ โอ้ อ่า เห็นหมาในในระยะทางไกลขนาดใดเห็นหมาระยะขนาดใด
ตอนแต่หลุดโค้งมาผมเห็นหมาแล่นเนี่ยแล่นมามันแล่นแจ๊กแจ๊ก
แต่ อ๋อ อีจังใดกันนี่แม่นบ่
อืมผมเบรกผมเบรกระยะ ผมเบรกเบรกจึ๊กแล้วก็
อ่า
จึ๊กอีกแต่ครั้งนึงเหลืออยู่หกสิบกว่าๆแล้วพอเขา
อ่า
เหยียบหมาเนี่ย
เลี้ยวได้แล้ว
อ๋อ
แล้วก็
รถกับหมาเนี่ย
เบรกเบรกทีนี้จึ๊ก
อ่า
ต่ำเลย
เจ็บบ้างไหม
เก็บอยู่ครับ เก็บขาขาขวา ช่วงหัวเข่าลงมาบ่ปวดอะนี่นี่เก็บมันบ่
เห็นหมานี่เลย
อันนี้ก็นี่ก็เป็นแผลนี่เป็นแผล
ถลอกหมดแล้ว
ถลอกหัวเข่าหัวเข่า
อยากให้มีแบบ
ไปแล้วเนี่ย
จนพาขาด
หัวเข่าถลอก
อยากมีแบบเจ้าหน้าที่มาจัดการหมาแถวนี้ฮะ
อืมหลายหลายหมาจรหลาย
หลาย
หมาว่าหมาจรมัน
จะเกิดมาแต่ใส่หมาอยู่ในกลางป่ากลางโคก
บ่คือแบบ ถ้าคนมันบ่คิดที่เลี้ยงก็บ่ต้องไปเลี้ยงเขา
หมามีหมาจรน่ะ
อ่า
ถ้าเลี้ยงแล้วแบบว่าเลี้ยงเขาบ่ได้ก็อย่าไปเลี้ยง
หมาจรจัดเต็มกูต้องกับเต็ม
ตอนคืนน่ะอีกก็ยะบางเที่ยบางเที่ยก็มาเห็นตอนคืนกันผมอ่ะจะเรื่องสิล่ะขี่มาดีๆเนี่ยโอ้ตกใจวาบเลย
เห็นหมาก็เบาๆ
ช่วงอัดที่กันเนี่ยอัดลงเนื้อนเนี่ยเอาหมอใส่มาเนาะ
เหยียบไม่เหยียบอะเหยียบยังไง
อาจเป็นร้อยกันนะบางเที่ยฟ้ามาน่ะกลางป่าก็บ่นึกว่ามันจะมีหมาหมาจรหลาย มันก็หากินไปทั่วละหมา
รถกำลังมาเนี่ย
ฮะ
รถกำลังมารับใช่ไหม
ครับครับตัวบอกแล้วหนึ่งหกหกเก้าตรงนั้น
บอกให้เขามาทำแผลไม่ทำแผล
นั้นหมาได้ด้วยเนี่ยอุบัติเหตุเอ่อเอ่อมอไซค์ชนเอ่อสุนัขนะครับ อยู่ระหว่างบ้านหลุมปูนนะครับหมาตัดหน้าครับ อยู่ระหว่างบ้านหลุมปูนนะครับ ไปทางบ้านบดแอตอนนี้ก็มีบุคคลมาช่วยเหลือ ก็มาช่วยเหลืออ่าดูถนนหนทางนะครับ การจราจรนะครับ เดี๋ยวเกิดอ่าอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ
ตอนแรกก็ว่าจะไปทางพุ่นแต่ทางนี้มันใกล้กว่าก็ตอนแรกว่าจะไปทางไอ้
อ่า
พุทธน้อยพุ่นล่ะ
ทางกุดน้อยแต่ทางกุดน้อยมันก็
น้อยก็มันก็จังว่าแล้วเนาะ
มันเป็นหลุมเป็นบ่อช่วงหนึ่งมันทาง
มันทางหมด
บ่ตรงปานใด
เป็นทาง
เพราะว่าได้เฮ็ดเฮ็ดเทเอ่อเอ่อนายกเฮ็ดทางใหม่เด้
อืม
ระหว่างอะเชื่อมระหว่างบ้านหันน่ะ
อันนี้อัน
จากเอ่อหลุมปูนไปน่ะ มันก็ง่ายแน่ทุกเที่ยบ่ทันเฮ็ดไปพุ่นแต่ทั้งเลาะบ้านเนี่ยเท่าบ้านกุดน้อยมันบ่
เอ่อมันนี่เลาะมันนี่เลาะหม่องไอ้หลังศาลหม่องบ้านกุดน้อยครับแล้วก็
หมองวัดมันบ่
ครับหม่องวัดแล้วก็เลาะมานี่
อืมผ่านมานาเฮาด้วยนะอยู่นั่นแล้วก็มาเข้ามาบ้านแปะบ้านกระเท่า ไปกลับทุกมื้อได้จังได
อันนี้คือแบบเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาแล้วอันนี้
โอ้เพิ่งสมัครไหมเพิ่งทำงานไหม
ใช่ครับก็คือไปสมัคร เพราะว่าอีไปอีเริ่มงาน
อ่าอ่า
เพราะช่วงนี้ก็อีเฮ็ดงานก็เลย
ฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์เจ้ากรรมนายเวรเดี๋ยวบ่แน่ถือหวยได้นะเบอร์ใดเนี่ยมอไซค์เบอร์ใด
บุญอย่างเงี้ยนะ มีแต่กำไปอย่างเดียวผมอะ
อ่าหนึ่งสาม
ห้าหนึ่งสามครับเนี่ยทะเบียนงามได้แล้วเนี่ยห้าหนึ่งสามสามตัวตรง
หนึ่งสามมื้อนั้น
ห้าหนึ่งสาม
มื้อเป็นงานวัดนั่นเขาก็ว่าให้หลวงพ่อก็ได้สามหนึ่งหนึ่ง
ครับ อ่า
มือเป็นแจกไข่ไข่นะ มือใส่บาตร
รถก็เสียหายบ่หลายครับทางหน้านิดหน่อย
ก็
กระจก
กระจก
มีกระจังหน้าเนี่ยอุบัติเหตุเนาะเกิดขึ้นได้ทุก
อืม
วินาทีนะครับ
กับเขาในบ้านอ่ะอู้ยหลายขึ้นมา
ถ้าในบ้านเนี่ยแห่งคักเลยระมัดระวังบ่คือแตะกอนเนาะหมาเนาะ
อืม
ออกแม่ไปลูกคักเนาะเดี๋ยวนี้
มันออกไม่ไม่รู้
บ่คุ้มบ่คุ้มกำเนิด ยิ่งอันเฮ็ดหมาบ่ได้ ยิ่งขายหมาบ่ได้ยิ่งนั่นเลยบัดนี้
เขาว่า
การขยายพันธุ์การแพร่กระจายของหมาหลาย
เอาปูมาแลกได้คือแต่ก่อนเนาะว่าเนี่ย
ประชากรหมา
เดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้พร้อมนายก
ก็มีช่วงระยะที่ว่าผ่อนผ่อนหมาได้น่ะมันบ่เข้าโค้งหมา ถ้าทางตรงอัด
โค้งมาผมเบรกแล้ว
อ่า
เบรกจนยางโยกเสียงเอียกแล้ว
อ่า
แล้วผมก็เลยดึงเบรกคืน แล้วผมเบรกอีกรอบนึง
เบรกเบรกนี่ก็เบรกหน้าเบรกหลังบ่หือกับ
บอกแล้ว เบรกหลังอย่างเดียวเลย
เบรกหลังอย่างเดียว
พอเบรกหลังก็คือเบรกหน้าอย่างใดคันเอาเบรกอย่างใดก็ทิ่ม
อ่าอ่าฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์เจ้ากรรมนายเวรมืออื่นมือมืออื่นมือพุ่นละเอาอาการเจ็บปวดอะตอนนี้บ่ทันปานใดดอก
พุ่นมาเล่นลงป่
บ่ตายมันว่าหมา
บอล
ได้สวนมันบ่เนี่ยหือ
ยังเล่นลงไป
ได้สวนมันบ่ได้สวนมันบ่
ว่ายทับ
หือ
ทับมันมาเนี่ยทับมา
ทับพร้อมแต่
ทับมาเลย
อืม
ว่าท่านสภาพรถผมไปหลายกว่านี้
อืมทับมันลากมาเลยที่หมาบ่เป็นหยังว่าติ
ก็ทับมันลากมาตั้งแต่ผมพูดแล้วนะมองแต่แต่
แต่ เออมันก็ยังหลบหนีไปได้
โอ้ยว่าเอารถขึ้นไหนเจ้าของแขนหนักตรงนี้นะ
ก่อนก่อนนี้ลมอะก็คือ ทับลงมาปุ๊บหมาหมามันน้ำหมามากับรถเลย
อืม
ผมกิ้งไว้คุณ
อืม
ตั้งสติได้ในมุม
นอนนอนอยู่บ่โดนมันเลยดอก
ฮะ
นอนอยู่กับรถบ่โดนมันเลยดอก
ครับ ผมว่านั่งยองๆผมเลยไปละเอ๊ะมันรถก็ตั้งอยู่นะ
ไว้เติบอยู่
รถตั้งอยู่อันคนคือไปนั่งอยู่ข้างทางคือจังใดท่านดอก กลับไปเบิ่งกันนะท่านดอก เจ้าก็อยู่น้ำเจ้าไม่เบิ่งหนึงแม่นบ่ยืนยืนซ้ายมือ
อยู่ก็อันบ่ดีนั่นน่ะก็มาฮอดนั่นบ่ดีก็
ครับ
มาน้ำหลังน้อยนึงเสียงเบรกเอียดมาเอา
อืม
บ้านลมอยู่นี่ก็จะบอกกันว่ารถ
อ้าวบ่เก็บบ่ขัดด้วยนี่ยังคือยังคือลุกขึ้นยัง
ยังได้อยู่แต่คือต้องการทำแผลย่านแผลติดเชื้อ
แม่นดอก
อืม
ว่าเขาล้มแล้ว
ล้างแผลเนาะ
ล่างแผล
แสดงว่าบ่เป็นหยังหลายเรื่องเรื่องข้อกระดูกเรื่องหยังยืนได้แล้วครับ ยืนได้แล้ว
แล้วที่เจ็บเจ็บอยู่เนี่ย
เออ
นี่มันแผลมากกว่าเพื่อน
คนนั้นนะจนจนเขาลุกขึ้นแล้ว <laughs> เขารอ เป็นบาดแผลตรงหัวเข่าแล้วก็นิ้วปลายนิ้ว ความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่มูลที่สว่างสงเคราะห์นะครับ สว่างแสงธรรมนะครับ มาช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ ให้กับผู้บาดเจ็บนะครับ ที่สุนัขตัดหน้ามอเตอร์ไซค์นะครับปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับทำแผลอะไรต่างๆนะครับ